สวัสดีครับ พบกับช่องพ่อใหญ่กิkonpataibanนะครับ ตอนนี้ก็มาสวนที่สองนะครับ อันนี้สวนเจ้าของเองพี่น้อง เป็นพันธุ์อีเหลืองน้อยนะครับ พันธุ์อีเหลืองน้อย คิดว่าจะบ่เป็นหัวพี่น้อง บ่มีต้นพอดี มีแต่หญ้าพี่น้อง มีแต่หญ้านะครับ ที่ผมเอาออกไปเมื่อวานนี้นะครับ มาตัดลำนะครับ มีแต่หญ้า แต่บัดดึงหัวขึ้นมา ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ตอนนี้รถไถเพิ่นกำลังมายกให้ บ่แม่นรถเจ้าของพี่น้อง จ้างเพิ่นนะครับ แต่ว่าแรงงาน เอาแรงงานเจ้าของเองครับ เอาแรงงานในครอบครัวนะครับ ถ้าเฮาจ้างไปนะครับ มันก็บ่เหลือเด้ครับ เกษตรกรปลูกมันนี่ ถ้ามีไร่หลายๆ แม่นอยู่ครับ ถ้ามีไร่หลายๆ ได้หลายๆ ไร่นี่ นี่ครับ แต่ก็ถือว่าโอเค ใช้ได้อยู่ครับพี่น้องครับ มันเหลืองน้อย บริเวณนี้ก็จะประมาณไร่หนึ่งนะครับ ข้างบนพุ้น ทางด้านบนพุ้น ทางด้านพุ้น บ่ทันได้ตัดนะครับ กำลังเริ่มครับพี่น้อง กำลังเริ่มนะครับ คิดว่าจะบ่เป็นหัว พอยกขึ้นมาก็เป็นที่น่าพอใจอยู่นะครับ เป็นที่น่าพอใจอยู่ ถึงแม้ว่าจะมีหญ้าบ้างนะครับ อีเหลืองน้อยหัวมันก็จะเป็นลักษณะจังซี่แหละครับ นี่ปุ๋ยก็ได้บ่เต็มที่นะครับ ใส่ปุ๋ยบ่เต็มที่นะครับ ก็เลยหัวก็สิส่ำนี่ ประมาณส่ำนี่ครับ ปีกายนี่ได้ 8,000 นะครับ แต่ปีนี้ราคาบ่ดีนะครับ ราคาบ่ดีจะอาจได้บ่หลายนะครับ บ่หลายก็เอาตัวเนาะพี่น้องเนาะ มันเลือกไม่ได้นะครับ มันเลือกไม่ได้นะครับ รถกระดานเป็นควันตวดตวดไปเลย ผมก็ไปเรื่อยๆ นะครับ ยามเบิ่งแต่ละร่องนะครับพี่น้องนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ เป็นปูนกินพีนอยู่ครับ งัดหม่องใดขึ้นมาก็คือจั่งว่าพอแล้วอยู่นี่ครับ นี่ หลายโลอยู่ครับ หลายโลพอสมควร นี่แหละ ค่อยเก็บไปนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ราคามันบ่ทันได้ขึ้นนะครับ ราคามันยังไม่ขึ้นเลย ยังอยู่ที่ 2 บาท มันแห้ง 5 บาท ยังบ่เป็นหน้าที่ ก็รออีกประมาณจักช่วงเดือน อาจจะเป็นกุมภานะ สิบ่ขึ้นบ่เนาะพี่น้องเนาะ ลมแฮงๆ พี่น้อง ลมแฮงขนาดนะครับ ท้องฟ้าเมฆไหลไวขนาดเลยนะครับ ลมแฮง ก็บ่มีอุปสรรคต่อการถอนมันเนาะครับ ลมแฮงนี่แหละแฮง อากาศเย็นแฮงถอนมันได้ดีครับ นี่พันธุ์อีเหลืองน้อยครับ อีเหลืองน้อย นี่ครับ ครับ กระปอกกระแปกกระตอกกระแตกเป็นตาฮักอยู่ครับ ตุมุติมิพี่น้องเอ้ย ครับ จะได้ครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมช่องพ่อใหญ่กิkonpataibanนะครับ ขอบคุณกำลังแรงใจ ขอบคุณคอมเมนต์ ขอบคุณคำติชม ที่ติชมพ่อใหญ่กินะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม